ตู้ Pinball ธุรกิจผลิตเงินสดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ รู้หรือไม่คะว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเคยบอกกับบิล เกตส์นะคะว่าตู้ pinball เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยลงทุนมาเลยค่ะ เพราะว่าการลงทุนในตู้ pinball ของเขาเนี่ยนะคะใช้เวลาคืนทุนแค่เพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นเอง แล้วตู้ pinball หยอดเหรียญที่หลายคนไว้เล่นฆ่าเวลาเนี่ยนะคะกลายมาเป็นสุดยอดธุรกิจของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ยังไง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ชื่นชอบเรื่องราวเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ มากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องทางของลงทุนแมนกันไว้ด้วยนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
ย้อนกลับไปนะคะ สมัยที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังเป็นเด็กค่ะ เขาเคยเล่านะคะว่าเขาเนี่ยได้ค่าขนมไปโรงเรียนเพียงแค่สัปดาห์ละ 5 เซนต์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยวันนี้ก็ประมาณแค่ 40 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะได้เงินเพียงเท่านี้ค่ะ เขาก็เลยมีความคิดที่จะหาเงินเพิ่มด้วยการทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก โดยเริ่มตั้งแต่ไปขายโค้กตามบ้าน ขายหมากฝรั่ง ขายหนังสือพิมพ์ ขายนิตยสาร และสิ่งเหล่านี้เองก็เลยทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเริ่มที่จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำขึ้นมานะคะ จนกระทั่งปี 1946 ค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็อายุครบ 17 ปีนะคะ ถือว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มกำลังไฟแรงเลย ก็เกิดปิ๊งไอเดียธุรกิจหนึ่งขึ้นมาค่ะ ก็คือการทำธุรกิจตู้พินบอลนั่นเองนะคะ เขาก็เลยลองไปมองหา แล้วก็ไปเจอตู้พินบอลมือสองที่ประกาศขายอยู่ที่ประมาณ 25 เหรียญสหรัฐต่อตู้นะคะ step ต่อมาเขาก็เลยไปหาทำเลที่ตั้ง เพราะเขาคิดว่าธุรกิจเนี้ย key สำคัญเลยก็คืออยู่ที่ทำเลนั่นเอง พอเขาไปเล็งๆดูแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปเจอว่า เออเราเอาไปตั้งอยู่ที่ร้านตัดผมดีกว่า เพราะว่าร้านตัดผมเนี่ยคนผ่านไปผ่านมาเยอะ แล้วก็มาใช้บริการกันเป็นประจำใช่ไหมคะ ที่สำคัญเนี่ยเวลารอคิวตัดผมจะได้มีอะไรเล่นฆ่าเวลาด้วย และสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์คิดไว้ก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลาทำเงิน 25 เหรียญกลับมาเนี่ยแค่เพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นเอง พอได้กระแสเงินสดมาตรงนี้ เขาก็เลยเอาเงินก้อนนี้นะคะ ไปลงทุนซื้อตู้พินบอลตู้ที่ 2 ค่ะ แล้วก็ไปหาทำเลวางใหม่ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เขาก็ลงทุนไปทั้งหมด 8 ตู้นะคะ แล้วก็กระจายอยู่ที่ร้านตัดผมทั่วเมืองเลยค่ะ โดยตู้พินบอลเพียง 1 เครื่องนั้นสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง 25 เหรียญต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 1,300 เหรียญสหรัฐต่อปีนะคะ แต่บัฟเฟตต์เนี่ยมีถึง 8 เครื่อง ก็แสดงว่าใน 1 ปีธุรกิจตู้พินบอลของเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง 10,400 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็เกือบๆจะ 6 ล้านบาทกันเลยทีเดียว คิดดูสิคะว่าใช้เงินลงทุนเพียงแค่ประมาณแสนนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถ้าสรุปมาเป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจตู้พินบอลของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ ก็น่าจะมีตั้งแต่เรื่องของการเลือกทำเลที่ดีค่ะ เพราะว่าทำเลที่ดีเนี่ยทำให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ แล้วก็มีรายได้สม่ำเสมอนะคะ นำมาซึ่งเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือเป็นธุรกิจที่มีกระแสเงินสดกลับมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คืนทุนด้วยความรวดเร็ว และส่วนสุดท้ายนะคะ ไอ้ตู้ pinball เนี้ยตัวเราเองอ่ะไม่ต้องลงไปนั่งเฝ้า โดยเขาใช้โมเดลการแบ่งกำไรนี้กับเจ้าของพื้นที่หรือว่าเจ้าของร้านตัดผมเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของร้านตัดผมเหล่านั้นเขาก็จะช่วยดูแลแทนเรานั่นเอง และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงเคยบอกไว้ว่าตู้ pinball เนี่ยแหละเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เขามองว่าดีที่สุดเท่าที่เขาเคยลงทุนมานะคะ และเขาก็ได้นำหลักการที่ใช้กับการลงทุนในธุรกิจตู้ pinball เนี่ยมาใช้กับการเลือกหุ้นของตัวเอง นั่นก็คือการเลือกกิจการที่ดูแลตัวเองได้ สร้างกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีเงินไป reinvest ต่อนั่นเองค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย